สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ อันนี้งานสั่งทำนะครับ ยาว สิบสาม นิ้วนะครับ สันจะหนา ห้ามิลเจ็ดหุ่นนะครับ ยาวเลยนะครับ ไม่มีเรียวนะครับ ท้องจะกว้าง สองนิ้วนะครับ ท้องกว้าง สองนิ้วหนึ่งหุ่นนะครับ ยาว สิบสาม นิ้วนะครับ อันนี้งานสั่งทำจากท่านวสันต์นะครับ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรนะครับ เหล็กตลับลูกปืนนะครับ ยาวพิเศษ ด้ามยาว เก้า นิ้วนะครับ ปอกสแตนเลสนะครับ ไม่ขึ้นสนิมครับ เรามีฝักท่อ พี วี ซี แถมให้หนึ่งอันนะครับ จากคุณวสันต์นะครับ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ที่ท่านไว้ใจสั่งทำนะครับครับ ยาว สิบสาม นิ้วนะครับ ด้ามยาว เก้า นิ้วครับ ความจริงท่านสั่งมา เก้า นิ้วครึ่งนะครับ แต่ว่าเครื่องกลึงเรายาวได้แค่นี้นะครับ จับได้ด้ามได้แค่ เก้า นิ้วนะครับ ครับ ครับ มาดูคมนะครับ คมประมาณนี้นะครับ ยาวยาว สิบสาม นิ้วครับ ครับ หลังจากฟันตอไม้นะครับ มาดูคมครับ คมยังเหมือนเดิมนะครับ ครับ ขอขอบคุณนะครับ คุณวสันต์นะครับ อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ สินค้าพร้อมเดินทางไปหาท่านวันนี้เลยนะครับ บ่ายโมง ครับผม ผมที่จะไปส่งแล้วครับ ขอบคุณครับ